สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับ Game Ni no Kuni กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องอัญมณีนะครับ ว่าทำไมต้องเลือกสายตั้งแต่ทีแรกนะ มาลองดูกันว่าเมื่อติดตั้งลงไปแล้วจะอัพเลเวลได้หรือไม่นะ เห็นนะครับว่ามีขีดเพิ่มขึ้นมาแสดงว่าสามารถอัพเลเวลในขณะที่ติดตั้งอุปกรณ์ได้ เรื่องหลักที่จะพูดในวันนี้คือการข้ามขีดจำกัดของอัญมณีนะ เมื่อเราทำการอัพอัญมณีเป็น หก ดาวและอัพเลเวลจนเต็มเลเวล ห้า แล้ว เราสามารถที่จะข้ามขีดจำกัดของอัญมณีได้นะ โดยการข้ามขีดจำกัดจะใช้อัญมณีในชนิดเดียวกันเท่านั้น ชนิดเดียวกันที่ว่านี่คือ เช่นที่ผมเลือกตรงนี้เป็น clover ประเภทชนิดหลบหลีก จะต้องใช้อัญมณี หก ดาวที่เป็นหลบหลีกเท่านั้นนะ ไม่สามารถใช้ตัวนี้ที่เป็นต้าน critical ในการ break level ได้ ตรงนี้ผมก็เซ็งอยู่นะ เออ ผมนึกว่ามันจะทำได้ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ